ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NK Thailand แหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ของคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารและยุทโธปกรณ์จากทั่วโลก ภารกิจของเราคือการนำเสนอเนื้อหาที่ถูกต้อง ครอบคลุมและทันสมัยเกี่ยวกับเครื่องจักรและระบบอาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่กองทัพยุคใหม่ใช้งาน และในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ประจำเรือบรรทุกเครื่องบินของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา ที่มีความสามารถรอบด้านนั่นคือ F/A-18E/F Super Hornet พร้อมทั้งรีวิวสเปคและคุณสมบัติต่างๆในปี 2025 F/A-18E/F Super Hornet เป็นเครื่องบินขับไล่แบบ 2 เครื่องยนต์ ใช้กับเรือบรรทุกเครื่องบินและพัฒนาโดยบริษัทโบอิงของสหรัฐอเมริกามันถือเป็นกำลังหลักที่สำคัญของปฏิบัติการทางอากาศของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา Super Hornet เป็นรุ่นพัฒนาต่อจาก F/A-18 Hornet โดยมีขนาดลำตัวที่ใหญ่ขึ้นระยะปฏิบัติการที่ไกลขึ้นระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำหน้าและสามารถบรรทุกอาวุธได้มากขึ้น แบ่งออกเป็น 2 รุ่นย่อยได้แก่รุ่นที่นั่งเดียว F/A-18E และรุ่น 2 ที่นั่ง F/A-18F ซึ่งทั้งสองรุ่นถูกใช้งานในภารกิจต่อสู้อากาศ ภารกิจโจมตี ภารกิจสนับสนุนทางอากาศ ภารกิจลาดตระเวน และปราบระบบป้องกันทางอากาศของศัตรู ในปี 2025 Super Hornet ยังคงเป็นสินทรัพย์ที่สำคัญของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา ด้วยการอัปเกรดและความพร้อมรบอย่างต่อเนื่อง เครื่องบินลำนี้มาพร้อมกับระบบอิเล็กทรอนิกส์ล้ำสมัย รวมถึงเรดาร์และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง โดยเรดาร์ AESA รุ่น AN APG 79 มีความสามารถในการตรวจจับระยะไกล ติดตามเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกัน และให้ความแม่นยำสูง ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในภารกิจทั้งทางอากาศและภาคพื้นดิน Super Hornet ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟน GEF 414 GE 400 จำนวน 2 เครื่องให้แรงขับที่แข็งแกร่งและมีความน่าเชื่อถือสูง ทำความเร็วสูงสุดได้ถึงแมท 1.6 และมีความคล่องตัวสูงทั้งในความเร็วต่ำและความเร็วสูง ตัวลำเครื่องบินถูกออกแบบให้ลดการสะท้อนของเรดาร์เพื่อเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิต แม้ว่าไม่ได้เป็นเครื่องบินล่องหนเต็มรูปแบบเหมือนเครื่องบินรุ่นที่ 5 อย่าง F-35 ในด้านอาวุธ Super Hornet สามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลายบนจุดติดตั้งอาวุธ 11 จุด เช่นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ M-9 Sidewinder และ AIM 120 AMRAAM รวมถึงอาวุธอากาศสู่พื้นอย่างระเบิดนำวิถี JDAM ระเบิดเลเซอร์ และขีปนาวุธต่อต้านเรือฮาพูน นอกจากนี้ยังติดตั้งปืนกลขนาด 20 มิลลิเมตร M61A2 วูลกันสำหรับการต่อสู้ระยะใกล้อีกด้วย ความหลากหลายของอาวุธช่วยให้ซูเปอร์ฮอร์เน็ตสามารถทำภารกิจได้หลากหลายด้วยความยืดหยุ่นสูง การอัปเกรดสำคัญในปี 2025 คือรุ่น Block III ซึ่งเพิ่มขีดความสามารถหลายด้าน เช่นการเชื่อมต่อเครือข่ายขั้นสูงความสามารถในการปฏิบัติการร่วมกับกองกำลังพันธมิตร ลดการตรวจจับด้วยเรดาร์เพิ่มถังเชื้อเพลิงติดลำและปรับปรุงห้องนักบินด้วยจอแสดงผลแบบสัมผัสขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มการรับรู้สถานการณ์และการวางแผนภารกิจ รุ่น Block III ยังมาพร้อมระบบ Distributed Targeting Processor Network และเซ็นเซอร์อินฟราเรดค้นหาและติดตามเป้าหมาย ซึ่งเพิ่มขีดความสามารถในการสู้รบทางอากาศอย่างมาก ความสามารถในการใช้งานจากเรือบรรทุกเครื่องบินยังคงเป็นจุดแข็งของ Super Hornet ด้วยปีกที่สามารถพับเก็บได้ระบบร่อนลงและเกียร์ลงจอดที่แข็งแรง และตะขอสำหรับการลงจอดบนเรือมันถูกออกแบบมาเพื่อรองรับภารกิจบ่อยครั้งและง่ายต่อการบำรุงรักษา ทำให้มีอัตราความพร้อมรบสูงซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ยังคงประจำการอยู่แม้จะมีเครื่องบินรุ่นใหม่เกิดขึ้น ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา Super Hornet ได้เข้าร่วมปฏิบัติการในพื้นที่ความขัดแย้งหลายแห่งทั่วโลก ทั้งในตะวันออกกลางและภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก พิสูจน์ถึงความน่าเชื่อถือและประสิทธิภาพในสถานการณ์จริง นอกจากนี้ยังมีบทบาทสำคัญในการฝึกร่วมกับประเทศพันธมิตร ทั้งในภารกิจรุกและตั้งรับ แม้จะเป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 4 แต่การอัปเกรดอย่างต่อเนื่องทำให้ Super Hornet ยังสามารถแข่งขันในสนามรบยุคใหม่ได้ดี ความสามารถในการประสานงานกับเครื่องบินรุ่นที่ 5 อย่าง F-35 การแลกเปลี่ยนข้อมูลแบบเรียลไทม์และบทบาทในสงครามอิเล็กทรอนิกส์ทำให้มันเป็นกำลังสำคัญที่เสริมศักยภาพของกลุ่มรบทางเรือได้อย่างมีประสิทธิภาพ กองทัพเรือสหรัฐอเมริกาได้ต่ออายุการใช้งานของเครื่องบินลำนี้ไปจนถึงช่วงปี